เดี๋ยวไว้ฮะเดี๋ยวจับป่าเนี่ย
ได้จับปลาแล้ว
มีนะไอช่อนมีนะ ไปนี่ครับ
ปลายังไม่ลดลงเก็บเลย
ปลาเริ่มเยอะนะไม่ใช่เรื่องน้อยนะ
เหลือเยอะอยู่
เรื่องเยอะ
ลืมเผาปลาให้ผมด้วยนะ
ฮะข้าวปลา
ปลาเผาปลาช่อนตัวที่นั่นน่ะเหลือไหม
ข้าวหรืออบตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่ได้ไป
เผา เอาตัวใหญ่
ตัวใหญ่มีลูกสี่ตัวห้าตัวเนี่ย
อบหรือเผาอร่อยกว่ากัน
ถ้าอบมันก็อบเกลือเอ้ยถ้าไม่มีไอ้ใบเตยก็ใบตะไคร้ใบตาก เราไม่ต้องใช้เครื่องอะไรเนี่ย
ทีหน้าถ้าไม่ผิดพลาด ตรงนี้จะทำบ่อปลา นี่ก่อน
สวัสดีครับลุงอุ๊ดครับ ผ้าเลาะเบิงทงครับ อยู่ไหอยู่หน้าครับ
ไอ้ทำได้ไอ้พวกปันปลา
ย้อนแสงจังน้อยครับพี่น้อง วิทย์บ่อปลาครับ นี่ครับทงหน้า นะครับ
บ้านเรา
วิทย์ปลาครับนี่ครับ วิทย์บ่อยังบ่ทันได้ลงเก็บปลาอยู่ครับพี่น้อง น้ำบกแล้ว ปลาเลี้ยไหลอยู่ ยังจะลงเก็บเลย จัดเมนูเด็ดๆแล้วครับปลาได้หลายอยู่ ให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศครับ
ตอน เราทำข้าวลบสองสุก เดือนไหน
งามบรรยากาศ บ้านๆเฮาธรรมชาติ
ข้าวตังท้อง น้ำมีหน่อย
วันหยุดพักผ่อนครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ที่ผ่านมา
พี่น้อง
ก็จำเดือนไม่ได้
ทุกคนนะครับเด้อ
ก้อนผ่านที่เตือนเนี่ยอะไรนะหมกไอ้
เดินทางปลอดภัยครับ
มันจะไอ้กุมภาไอ้กุมภานี่
ขอให้เจริญรุ่งเรื่องต่อไปทุกคนนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่
นี่ก็คือใต้ไปเนี่ย
รับชมติดตามเนาะพี่น้อง
ปล่อยน้ำมาเสร็จ
ใต้ไป
ก็เดือนกว่า
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ
ข้าวตังเรือตังท้องเริ่มเขียว
ขอให้เจริญรุ่งเรื่อง
ที่นี่ทำข้าม
ร่ำรวยร่ำรวย
ทำเป็นนาน
ทุกคนนะครับที่ติดตามที่รับชม
ที่เดือน9 เดือนเนี่ย9 เดือนกว่าใช่ไหมบางคนก็ทำ3 เดือนบางคนก็
สำหรับคลิปนี้พี่ น้องก็
เอ้ยต้อง
ที่ได้เห็นด้วยพวกไอ้เกี่ยวกับนี่นะครับหมู่
บ้านเรา
ธรรมชาติน้ำบ้านครับอยู่บ้านสวนครับนะครับ
ข้าวตังท้องเนาะพี่เนาะ
บรรยากาศงามๆกินปลา นะครับพี่น้อง บรรยากาศ ทงตาน้ำไห้น้ำหน้า สาปลากินปลาเผานะครับ นี่ครับกิน ลาบ ก้อยครับสาปลากินลาบก้อยกินก้อยครับ ต้มปลา แซ่บๆครับเนี่ยมาเด้อพี่น้อง แซ่บนำกัน บรรยากาศดีๆ
ดีหมด หมดตังเลย ได้ เดี๋ยวโทรให้
จะน้อยจะกินปลาเผาครับเดี๋ยวเอาปลามาเผากิน ก้อยก่อน
เดี๋ยวทำปลาเผาปลาช่อนเผา
ครับ
เผาเกลือเผาตัวใหญ่
<laughs> ครับ อยู่ไหมปลาช่อนตัวใหญ่
นี่แหละ
ไหนครับ
เดี๋ยวออกมาเลยเนี่ยทำแล้ว อยู่ข้างในไง โอ้ดิน
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่ อืม ทำยาก อืม
ปลาช่อนไงครับปลาคอไง เผาครับ ติดแนบมาใส่
เดี๋ยวข้อหมดเนี่ย ตัวใหญ่อ่ะ โอ้โห
นี่ครับปลาคอไง สองตัว เผา
ข้าว
เกลือครับนี่ครับ เสียบเลยครับพี่น้อง
ตัวนี้จับให้
นี่ครับสามตัวครับ <laughs> สามตัว
ข้าวหมดแล้ว
นี่ปุ๊บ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 เลยครับเนี่ย ปลาช่อนตัวใหญ่ๆปลาช่อนตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง สามตัว
ข้าวสามตัวเนี่ย
ครับ นี่เผาสามตัว บรรยากาศดีๆครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่รับชมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณหลายๆครับ
นี่เขาปลาให้เลยนี่
ต่อกันไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ